เช้าเมื่อนี้ยหามาสรุปผลงานพี่น้องไปใส่ไปบางลันวานนี่สีบังเดียมันสีได้จากดูไปหากระปูกอ้อมทงในนีนกระปูกซีถั่ววันเนี้นี่วิดยะแล้วแทะ้เยอเสืยหลันผลงานเหมือนชัยจัโตัว อ๋อปัดตายเลยตัวนี้ตายมากแล้วตัวนี้จุดๆๆๆไปได้ตัวนี้ตัวนี้ปัดตายทึกโชคตูบงังตายมากจ้ะตัวนี้โน้ปิเกเย็นนี่เลย ดอกโตเขาลอด,ต,ต,ดตัวนี้ตัวนี้ขึ้นเลยบอกม่มีตัวนี้นะบ่ทึบตัวนี้นี่ này chứ Cái là xì nặng nặng này cứ là, là thích hmm. nhắc ngay như thế đi จ่ซีบังไดชอ่ตัวอโอ้ยโโอ,อ้ยไปนี่แหละแนวกินมันนี้ไอ้น้องไอ้เนี่ยอเอ้าไปแล้วเออไปลงเพื่อน้าเชแล้ว